แล้วพีพีร้องเพลง Happy Birthday เป็นไหมคะ พูดสิคะว่าเป็นหรือไม่เป็น
เป็น
เป็นอันไหนลองพร้อมกันไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Happy day Happy birthday to day
Happy birthday
Happy birthday ขอดีก็
to
ด้วยกั
you
น
ฮะ อะไรนะ ไหนพูดให้ใหม่สิ
ด้วยกัน
อ่ะ Happy birthday ใหม่
Happy birthday ด้วยกัน
Happy birthday to you
Happy birthday ใครกัน
อะไรอ่ะ
ใครกัน
คืออะไรคะ
ใครกัน
ไทก้าเหรอ
กาแค่กัน
ฮะ
กาคากีไก่
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ขีกาก็ปีกระบู
มีปิกกาบูด้วยเหรอ Happy Birthday PP 3 ขวบแล้วครับ วันนี้ happy ไหมบอกมามีหน่อย
ไม่ happy
ไม่ happy หรอเสียใจจังเลย เอาดีๆ ห้ามแกล้งหมามี happy ไหมคะ
ไม่ happy
ฮะ
ไม่ happy
ไม่ happy ไม่ happy เรื่องอะไร
happy
happy วันนี้ไปไหนมาคะ
เป็นคะแนนรถ
ไปของเล่นแล้วก็ไปเล่นรถใช่ไหมคะ ไปกินข้าวนอกบ้านมาใช่ไหมคะ ได้กินเค้กอะไรคะวันนี้
แค่สีดำ
ชื่อว่า Chocky Fruity Tart นะคะ เป็นช็อกโกแลตสีดำใช่ไหมคะ แต่อร่อยมากเลย แล้วพี่ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ happy ไหมคะ
ปี้ดาว
แล้ววันนี้ไปถ่ายรูปเล่นกับใคร
เล่นกับแม่มี่
แล้วใครอีกคะ
เจ้าพี่ภู
พี่พูดแล้วใครอีกคะ
พี่มามา
มาหมาแล้วใครอีก
มามาเน่น
ป๊าปี๊ไปด้วยไหม
ไม่ให้ไป
<laughs> แล้วอยากไปอีกไหมคะ
มาไปอีก
อยากไปอีก อย่างนั้นคืนนี้พี่ๆต้องนอนเอเอก่อนนะคะ โอเคไหม แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ พรุ่งนี้ไปไหน
หาข้าวพิน
หาครูพิน ไปโรงเรียนเป็นเด็กดีของมัมมี่ ไปยิ้มหวานให้เพื่อนๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อย่างนั้นวันนี้คืนนี้ฝันดีนะคะพี่ๆไหนบอกมาไม่สิฝันดีนะครับ หลับแล้วเหรอ ถ้าหลับแล้วช่วยบอกว่าหลับแล้วให้มามีฟังหน่อยได้ไหมคะ
และแม่พีปุตตะ
อ่ะโอเคค่ะ งั้นบ๊ายบายนะคะ ฝันดีค่ะ
ไม่ อยาก